สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ อันนี้คุณครูชื่อคุณครูแจ่มนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง Alphabet ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะ คราวนี้นักเรียนพร้อมออกเสียงภาษาอังกฤษ A ถึง Z หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย A A B B C C D D ค่ะ เมื่อนักเรียนออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ สี่ ตัวที่คุณครูให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกในหน้าที่สองนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนคัดตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กคัดตามรอยเส้นประได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างให้นักเรียนเขียนตัวอักษรตัว A นะคะ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ลงในช่องว่างให้มีความหมายนะคะค่ะ และในแบบฝึกหัดหน้าที่สามนะคะ ให้นักเรียนคัดนะคะ ตัว B พิมพ์ใหญ่และ B พิมพ์เล็กนะคะ คัดตามรอยเส้นประนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ส่วนด้านล่างให้นักเรียนเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว B พิมพ์ใหญ่และ B พิมพ์เล็กนะคะ เติมลงในช่องว่างให้มีความหมายได้เลยค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่นะคะ เป็นตัวอักษรตัว C พิมพ์ใหญ่และ C พิมพ์เล็กให้นะคะ ให้นักเรียนคัดตามรอยเส้นประได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรตัว C พิมพ์ใหญ่และ C พิมพ์เล็กได้เลยค่ะ ให้มีความหมายนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนคัดตามรอยเส้นประตัว D พิมพ์ใหญ่และ D พิมพ์เล็กนะคะ ส่วนด้านล่างให้นักเรียนเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว D พิมพ์ใหญ่และ D พิมพ์เล็กนะคะ วันนี้คุณครูก็สอนครบทั้งสี่ตัวแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังออกเสียงไม่ได้ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามให้ถูกต้องนะคะ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้งสี่หน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ